ไปเที่ยวน้ำตกกัน สวัสดีครับมาเจออีกแล้วนะครับกับครูพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาแอวน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ ตรงนี้นะครับ ของกำแพงเพชรนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมานะครับกางเต็นท์นอนนะครับ ชมบรรยากาศของน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหลังครับไปครับ เที่ยวน้ำตกกัน ป้ายแบงค์
บนบนน้ำตก
ตอนนี้นะครับมาถึงตรงด่านนะครับ ด่านเดี๋ยวต้องเสียค่าค่าด่านนะครับเดี๋ยวตามนี้เลยนะครับ
อ่ามาการเต็นท์ด้วย มากางเต็นท์เหมือนกัน ถึงสามแยกนะครับให้เลี้ยวซ้ายลงนะครับ กลางได้เพื่อข้างอ่างอย่างเดียวนะครับเพราะด้านบนน้ำตกเต็มแล้วนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
จะมีทางขับสะพานที่หนึ่งสะพานที่สองขับรถขึ้นไปปุ๊บจะมีทางแยกเขาเขียนว่าสถานีศูนย์ราชการขับลงไปเลยไม่ต้องขับขึ้นบนนะครับไม่ต้องขับขึ้นบนมันจะมีแยกเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
อ๋อครับ ซ้ายอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับลงไปซ้ายปุ๊บหาพื้นที่กางเต็นท์จองไว้ก่อนค่อยเที่ยวน้ำตก
อ๋อครับครับ
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพื้นที่จะไม่มีให้กางเนาะรีบไปจองเต็นท์ไว้ก่อนรีบไปจองพื้นที่กางเต็นท์ให้เรียบร้อย
อ๋อครับ ครับครับ
ครับผมส่วนค่าเข้าเสียบัตรมาหรือยังครับ
ยังเลยครับ
อย่างน้อยคนโตคนละสี่สิบมอเตอร์ไซค์ยี่สิบ อ่าทั้งหมดกี่คันกี่คนครับ
สี่คน
มอเตอร์ไซค์สามคัน
เออสี่สี่คนมอเตอร์ไซค์สามครับ
มอเตอร์ไซค์สามแล้วก็คนโตสี่นะครับแยกแยกจ่ายไหมครับ
ครับ เอาเดี๋ยวครูจ่ายออกก็ได้อ๋อครับ
แยกจ่ายหรือว่าจ่ายรวมเลยจ่ายรวมเลย
จ่ายรวมเลยครับ
คนโตสี่นะครับคนละสี่สิบเป็นสิบหกมอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบสามคันเป็นหกสิบ
ครับ
เก็บบัตรนี้ไว้นะครับเอาไปเที่ยวต่อน้ำตกคลองลานได้นะครับ
อ๋อครับ
บัตรใช้ด้วยกันได้
เท่าไหร่ครับ
เที่ยวงานมาเลยครับเนี่ย
คนโตสี่มอเตอร์ไซค์สามคัน
เขาไม่ให้นะ ครับ ด้านนอกอย่างเดียวครับ รถมันเยอะครับ รถไฟน่าจะขึ้นไปหน่อยครับ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ
มีไก่เท่าไหร่นะครับ
อย่างคูปองส่วนลดซื้อกาแฟด้านบนให้นะครับ
ยี่สิบ ได้
ซื้อกาแฟด้านบน
นะครับ ค่าเข้าแล้วนะครับคนโตสองนะครับค่ารถ อีกสามคันนะครับเป็นเงินอยู่สองร้อยยี่สิบนะ
ครับเที่ยวเมื่อวานมายังครับเนี่ย
ที่สายอย่างเงี้ยขึ้นมา
เราเลี้ยวใช่ไหมครับอ่าซ้ายเดียวเลยทางแยกขับสามแยกปุ๊บเลี้ยวซ้าย
นี่ครับ
อ่า ของดีใช่ไหม <laughs>
เออพี่ได้จองมายังครับ ถ้าไม่ได้จองถ้าจะกลางพี่ต้อง
อ๋อต้องจองด้วยเลยผมไม่รู้
ต้องต้องจองด้วยครับ ผมก็ลืมบอกครูครับ
เออ
เราต้องจองล่วงหน้าประมาณวันสองวันครับ
เนี่ย
ครับเข้าลงลงนี่เลยครับ นี่ตรงนี้ก็สวยครับ
เออ ตรงนี้ดีไหม
นะครับโอ้ได้เลยครับ
เนี่ย
เหมาะเลยครับ
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
หรือหรือตรงนู้นดีครับนั่นนะครับตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีต้นไม้สองต้นนั่นนะครับ เราจะเห็นภาพที่ตรงนู้นสวยกว่าครับ
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า เป็นไงครับ หลัง ขับมากี่ชั่วโมงครับ
ใช้ระยะเวลาการเดินทางตอนนี้นะครับเรามาถึงที่พักแล้วแต่ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วแต่เราไม่ได้จองเสียดายนะครับถ้าเราได้จองไว้ล่วงหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ไปจองอยู่กลางเต็นท์ตรงบริเวณนะครับบริเวณน้ำตกนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรวิวก็โอเคครับไม่ต้องคนเยอะเงียบๆบรรยากาศเงียบๆสบายๆนะครับรอบๆเห็นไหมครับ
ข้างบนนะ สวยมากเลยครับ
ก็สวยสวยครับสวยนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับตอนนี้เราต้องมากางเต็นท์ก่อนนะครับกางเต็นท์เพื่อจองนะครับจองที่นะครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเที่ยวน้ำตกกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวฝั่ง
เท่จัดเลยครับ
ฝั่งโน้นนะครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ อี พี ที่แล้วนะที่ผมพาท่านผู้ชมไปตกปลากันนะครับคือตรงนั้นนะครับแต่เนี่ยคนละฝั่งกันนะครับเดี๋ยวต้องกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวค่อยๆขึ้นไป
เดี๋ยวกางเต็นท์ครับ
ก็เราอยู่ที่เต็นท์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เตรียมอาหารมื้อเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับรออีกสองคนนะครับสองคนไปซื้อของนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยัง เตรียมอาหารนะครับ เตรียมอะไรนะครับ อันนี้ก็กำลัง เชฟแบงค์นะครับ
สุดยอดครับ
กำลังหมักเนื้อนะครับ
หมักเนื้อแบบง่ายๆครับ
ง่ายๆ <laughs> หมักในถุงนะครับ
อยู่ในป่าไม่ต้องอะไรมากมายครับ รสดีครับเราไม่สปอนเซอร์ครับ
รสดี <laughs>
ไปหมดเลยนะครับ
ไปหมดเลย
โหเข้ม
ลุงนี่เอาซอสมาไม่ต้องเป็นไรมั้งเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเนี่ยนะครับเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้บอสอะ
ไม่ขนาดนะ
กว่าจะติดได้นะครับ
สุดยอดครับ
ต้องให้มาช่วย เอาถ่านเล็กๆใส่ก่อน โอ้โห ผ่านวิชาลูกเสือแล้วเนี่ย
จบจบจบมาได้ยังไงครับ
อย่าเพิ่งใส่เยอะ อาวีถ้าให้มัน
คนที่ไหนนะครับวีนะครับ
อืม บ้านครูเรียกวีอ่ะ
<laughs> คนที่ไหนนะครับ บ้านผมก็เรียกวีนะครับ แถวสารคามครับ
ไฟติดแล้วนะครับ กว่าจะติดได้นะครับ เกือบสามชั่วโมงนะครับ ไม่ผ่านวิชาลูกเสือแน่นอนนะครับ นี่ก็ เชฟโอ๊กนะครับกำลังหั่นหมูนะครับ นี่ ตากล้องของเราครับ ทีมงานทีมทีมงานใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อีกหน่อยคงได้ไปกับไปร่วมกันนะครับ
นะครับ ทีมงาน
อ่ามาก็อย่าลืมนะครับถุงดำนะครับ มา
กลัวไม่เกินร้อย
พกมาด้วยนะครับ มาใส่นะครับ ขยะนะครับแล้วเอาไปทิ้งนะครับ อย่าอย่ามาทิ้งนะครับถุงพลาสติกขยะนะบนบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราช่วยต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
มีไข่ด้วยเหรอครับเนี่ย
อืมกูซื้อไข่มาไข่ปิ้งอ่ะ
อุ้ยน้ำเฉาก๊วยเราดื่มนะครับ
เออยังไม่ได้กินเลยน้ำเฉาก๊วยอ่ะ ยามดึกเดี๋ยวหนีนอนก่อน แต่พี่โอ๊คจะหนีนอนก่อน
ลองครับ
ไม่ไหว
ลองดูครับ ลูกชิ้น
ใครปรับบทเอ็มวะ มึงปรับไหมแบงค์ กูเปิดให้หน่อย ปรับหมดเอวี
มันมันร้อนได้ตอนร้อนได้ยังไม่ได้ถาม
อร่อยหมด อุ้ยอะไรวะ
อ่ะตอนนี้ก็ หกโมง หกโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวนะพวกเราก็กำลังเตรียมกับข้าวนะครับ อาหารมื้อเย็นของเรานะครับ ก็มี เนื้อพวกเนื้อพวก แบบ ย่างหมูย่างอะไรกันไปนะครับ เดี๋ยวก็ บรรยากาศรอบๆนะครับ กำลัง สวยเลยครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบเต็นท์เลยว่า
ช่วงฝนได้ขึ้นเลย
อืมอ่ะมากิน ตรงไหนวะร้านมื้อเช้าเนาะเราก็นะครับจากเต็นท์เราเนาะเราก็มาหาอะไรกินนะครับกินมาม่านะครับ ก่อนที่จะขึ้นน้ำตก นะครับ เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ การกินอาหารเช้าเราง่ายๆครับมาม่าครับอาหารญี่ปุ่น นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ รออีกคันนึงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไปเที่ยวครับในในอุทยานนะน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ
ครับ สวยมาก
สวยมากครับ
เย็นครับ และสมความร่ำลือครับ
นี่เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวรออีกคันนึงนะครับ เดี๋ยวครับเราเข้าไปในอุทยานครับ ไปดูบรรยากาศน้ำตกกันนะครับ ตอนนี้ตอนตอน ตอนเช้านะครับ เย็นนะขอเจ้าหน้าที่ตรงตรงยืนรวมตรง ใช่ข้างล่างแล้วนะครับจะขึ้นมามาถ่ายรูปก่อนข้างบนครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวลงทะเบียนเข้าจัง
อ๋อลงทะเบียนนะครับ
ไม่ได้นอนเนาะ
นอนครับนอนข้างล่างครับ
อ๋อนอนข้างล่างนี่
ใช่ครับ
ไม่ได้จองคิวไว้ครับ
ไม่ต้องจองคิวไว้ครับ ครับเราจะมาปั๊มนะครับหนังสือเดินทางอุทยานนะครับ
ไอ้เหี้ยมาตอนเช้าแม่ค้าก็ดูแล้ว อย่ามาเอากันแล้ว
เป็นแหล่งที่สองแล้วนะครับ
วัวลงน้ำแข็งลงนู่นลงนี่กันอยู่ พักไอ้เหี้ยมาเก็บขยะหมด
หน้าแปดครับหน้าแปด
ทิ้งหมดเผาหมด
หน้าเท่าไหร่นะครับ
หน้าที่แปดครับ
พวกผ้าพวกไอ้กระปุกกระเป๋าอะไรเนี่ยของลูกสาวยังมาแจกเขา มือสมัย ตกไม้
แต่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวดูเลยเด็ก เรียกมาก็เรียก
ครับถึงแล้วนะครับตอนนี้ หนังสือเดินทางนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับคืออุทยานแห่งชาติน้ำตก น้ำไหลนะครับไปเดี๋ยวไปเที่ยวข้างในครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินนะครับ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับซึ่งบรรยากาศข้างบนก็เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมามาดูบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นๆภาพสวยๆวิวสวยๆนะครับของน้ำตกคลองน้ำไหล นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับของน้ำตก คลองน้ำไหลนะครับเพื่อไปพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวรอชมบรรยากาศนะครับวิวสวยๆนะครับของน้ำน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับไปกันครับ
ครับอาการบรรยากาศด้านบนเป็นไงบ้างครับ
นะ โอ้ไปตอนนี้อากาศแบบอากาศเย็นมากครับบรรยากาศ โอ้สวยครับเนี่ยมา เป็นบรรยากาศนะครับน้ำตกตอนเช้าๆนะครับ วิวสวยๆนะครับ กับท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับ ครูพาเที่ยวคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ